อยากจะสอบถามเฮียนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนนะครับเฮียว่ามีชุดอะไรบ้าง
ครับ ครับผม
และนอกจากนั้นในแต่ละชุดนั้นเนี่ยใช้กับข้าวช่วงอายุเท่าไหร่ครับผม
ครับสำหรับตัวแรกเลยก็จะเป็นของโปรไฟล์สตรองโกร
โปรไฟล์สตองโกครับผม
ครับผมโปรไฟล์สตรองโกรนี่จะฉีดในช่วงของแตกรากแตกกอก็คือเร่งต้นเร่งใบชุดสุดท้ายนะครับจะเป็นชุดตูเร่สตรองโกรสำคัญที่สุดเลย
ครับสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ครับมีพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านครับเฮีย
ครับ
อยากจะสอบถามเฮียนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนนะครับเฮียว่ามีชุดอะไรบ้าง
ครับ ครับผม
และนอกจากนั้นในแต่ละชุดนั้นเนี่ยใช้กับข้าวช่วงอายุเท่าไหร่ครับผมเฮียครับผม
ครับผมครับก็สวัสดีชาวแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกท่านแล้วก็เกษตรกรทุกทิศทั่วไทย
ครับ
นะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงแฮปปี้รีวิวสินค้านะครับเกี่ยวกับปุ๋ยน้ำและฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบ
อืมครับ
นะครับ จากคำถามที่อาจารย์ถามมาว่าแล้วปุ๋ยน้ำและฮอร์โมนทางใบเนี่ย ที่จะฉีดพ่นทางใบในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยมียาอะไรบ้างชุดอะไรบ้างแล้วฉีดตอนไหนช่วงไหนถึงจะเหมาะสมที่สุด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูกาลนาปังของเราตอนนี้ครับเฮีย
ครับผมอันนี้ก็จะเน้นมาในเรื่องของข้าวปรังเป็นหลักข้าวปรังก็คือข้าวที่ไม่ไวต่อแสงนับตามอายุข้าวเป็นหลัก
อืม ครับสรุปแล้ววันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของปุ๋ยน้ำและฮอร์โมนสำหรับข้าวนาปังนะครับเฮียเนาะ
ใช่ครับก็สำหรับข้าวนาปรังนี่แบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกคือข้าวอายุสั้น
อืมครับ
ครับก็คือไม่เกิน90วัน
ครับ
กลุ่มที่2 100วันถึง120วัน
ครับ
นะกลุ่มที่3 120วันขึ้นไป
อืม
นะครับต้องแบ่งออกเป็น3กลุ่ม
สั้นกลางแล้วก็ยาว
ใช่ครับ
อืมครับ
ทีนี้ตัวอายุสั้นนี่จะต้องเร่งกว่าเพื่อนเลย
เร็วมากเลย
เร็วกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าการใส่ปุ๋ยทางดินของข้าวอายุสั้นเนี่ย10
ครับผม
ถึง 15 วันหรือว่าตั้งแต่พร้อมหว่านข้าวหรือว่าดำข้าวเนี่ยเราสามารถหว่านได้เลยพอข้าวอายุ10วันไอ้30วันนะเราก็ต้องฉีดฮอร์โมนแล้ว
ครับ อืม อืม
ครับแล้วเพราะว่าอีก50วันเราต้องใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยรับท้องมันเร็วมาก
อืม ครับผม
นะเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าจะเอาฮอร์โมนมาช่วยเร่งเนี่ยแล้วจะฉีดตอนข้าวกี่วันดีสำหรับข้าวอายุสั้น
ครับ
แต่ข้าวอายุยาวตั้งแต่100วันขึ้นไปเนี่ยเกษตรกรไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามันจะมีช่วงวัยของมันพอดีพอดีอยู่แล้ว
ครับยังมีเวลา
อาจจะมีเวลาแต่ข้าวอายุสั้นนี่บางคนงงไม่รู้จะเอาฮอร์โมนไปฉีดตอนไหน
เอาไม่ทันครับเฮียมันเร็วมากนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมทีนี้ผมมาที่ข้าวอายุสั้นก่อนเนาะครับข้าวอายุสั้นนี่อย่างเช่นไก่ทองคำ89ที่โด่งดังในปัจจุบันนี้นะฮะครับพอหว่านหรือว่า ปักดำได้ประมาณ15วันเราต้องหว่านปุ๋ยเลย
อืม
นะแล้วนับต่ออีก15วันเราต้องฉีดฮอร์โมนเลยื
อ ม
นะรวมตั้งแต่ปักดำมาหรือหว่านมานี่เบ็ดเสร็จนี่30วันต้องฉีดฮอร์โมนแตกกอรอบหนึ่ง
อืม
ครับแล้วพอรับท้องนี่ตอนประมาณสัก50วันถึง60วันก็ฉีดรับท้อง
อืม
นะแล้วก็ตอนระยะสุดท้ายคือตอนระยะตอนเป็นน้ำนม
อ
นะ 3 รอบด้วยกัน
ืม ครับผม
ครับตั้งแต่ระยะตั้งท้องจนถึงน้ำนมนี่ระยะข้าวอายุกลุ่มอายุสั้นกลุ่มอายุกลางอายุยาวนี่จะใช้เหมือนกันแต่มาแตกต่างช่วงแรกแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
ที่ว่าข้าวอายุสั้นนี่ต้องเร็วกว่าเพื่อน
อ๋อครับไม่ว่าจะเป็นการหว่านปุ๋ยเม็ดนะครับหรือว่าฉีดพ่นฮอร์โมน
ครับผม ครับ นะฮะ
แล้วก็ปุ๋ยน้ำใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับผม
อ๋อครับเอาครับเฮียที่เราพูดมานะครับมีปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมน
ครับ
ทั้งหมดนะครับที่เรามีอยู่นั้นนะครับมีกี่ชุดแล้วก็ใช้ช่วงไหนบ้างครับเฮียครับผม
ครับ ครับในช่วงอายุข้าวหนึ่งเราจะแบ่งช่วงของข้าวออกเป็น3ช่วงด้วยกัน
ครับ
คือช่วงเร่งต้นเร่งใบแตกกอแตกืรากแตกกอ
อ ม อ๋อ
ครับอันนี้ก็คือข้าวไม่เกิน60วัน
อืม
นะโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ประมาณ30วันจะเริ่มแตกกอแล้ว
อ๋อครับผม
ครับอันนี้ช่วงแรกนะช่วงที่2เริ่มตั้งแต่ ข้าวรับท้องหรือช่วงข้าวตั้งท้อง นะจนถึงข้าวกำลังแทงรวงกำลังโผล่เพ
อืม อืม
หรืออีสานเรียกว่ายิงแขวนะฮะ
อ
ครับก็คือตั้งแต่ประมาณ65วันขึ้นไป
ืม ช่วงมารเขาเรียกช่วง
ช่วงมันเล็กมันใหญ่นี่เป็นช่วงที่ 2 ครับช่วงที่3นี่ก็เริ่มหลังจากสลัดเกสรก็ตั้งแต่กำลังสร้างน้ำนมกำลังสร้างแป้ง
อ๋อ อันนี้ช่วงที่สองเนาะ โอ้ต้องสลัดเกสรก่อนถึงจะฉีดเนาะ
สลัดเกสรก่อนค่อยฉีดครับ
อ้าวครับเราดูปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนประกอบไปด้วยเลยครับนี่เหรอครับเฮียครับเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยครับผม
ครับ
ปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนของเราครับผม
ครับ
เอาเฮียครับผมเริ่มเลยครับผม
ครับสำหรับตัวแรกเลยก็จะเป็นของโปรไฟล์สตรองโกร
โปรไฟล์สตองโกครับผม
ครับผมโปรไฟล์สตรองโกนี่จะฉีดในช่วงของแตกรากแตกกอก็คือเร่งต้นเร่งใบ
โอ้ช่วงแรกๆหลังจากหว่านปุ๋ยเสร็จ
ช่วงแรกๆเลยนะครับ หลังจากหว่านปุ๋ยแล้วประมาณ10วันถึง15วันนี่ฉีดเลย
อ๋อฉีดได้เลย
ก็เราเอาตั้งหลักที่ว่าปุ๋ยแตกกอครั้งแรกเลยนะไม่ว่าจะเป็น27
อืมครับ
12 6นะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยดาวอากาศ8 8 8หว่านเสร็จประมาณนัก10วันเนี่ยฉีดเลย
อืม ครับ ครับ
ฉีดเลยแตกรากแตกกอเร่งต้นเร่งใบครั้งแรก
สรุปแล้วปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนนี่ก็คือฉีดหลังการหว่านปุ๋ยเม็ด
ใช่ครับ
อื
อยู่ในช่วงประมาณ7
ม
ถึง 10 วัน
ครับผม
แล้วก็ฉีดเลย
อ้าวครับผม
ครับตัวแรกเลยก็จะเป็นโปรไฟล์สตรองโกร
ชุดนี้ครับชื่อว่าโปรไฟล์สตองโกใช่ไหมครับผม
ชุดนี้ เนี่ยจะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับต่อไป
โอ้มีแพ็กเกจเป็นกระเป๋าแบบนี้ด้วย
ครับเป็นกระเป๋าสวยงามใสกิ๊กเลย
กระเป๋าได้ด้วยไหมเฮีย
ได้กระเป๋าด้วยเลยได้กระเป๋าด้วยเลย
โอ้ครับผมคอลเลกชันใหม่ล่าสุดครับผม
ล่าสุดเลยนะครับนี่จะเป็นโปรไฟล์สตรองโกร
ครับผม อ่า พอได้ชุดนี้ไปด้วยแล้วก็แถมกระเป๋าไปด้วยนะครับ
แถมกระเป๋าอย่างดีเลยนะครับใสอย่างหนาเลย
โอ้ครับผมสามารถเอาไปใช้งานต่างๆได้เนาะครับเนาะเฮียเนาะ
ใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ
อ้าวเฮียครับโปรไฟล์สตรองโกประกอบไปด้วย
ครับโปรไฟล์สตรองโกประกอบไปด้วยตัวโปรไฟล์ปุ๋ยน้ำ 2800 นะตัวนี้เร่งใบโดยเฉพาะเลย
อื มครับ โอ้ครับ
มาเพื่อการเร่งใบโดยเฉพาะเลย
NPK ใช่ไหมเนี่ย 2800 เนี่ย
นะ NPK แต่มาที่ตัว N อย่างเดียวเลย
ไนโตรเจนครับผม
นะไนโตรเจนเลยคือเร่งใบ
โอ
อัน้นี้เร่งใบโดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับผม ครับโปรไฟล์ครับ
โปรไฟล์ครับตัวที่ 2 ก็สตรองโกร
ครับผม สตรองโก
ครับ 4 เป็นปุ๋ยน้ำเขียวมรกตนะครับ4 24 26
อันนี้ NPK ด้วยเหมือนกันโอ
NPK ครบ้เลย
เอาแสดงว่าครบเลย
อันนี้ครบเลยที่ช่วยตัวหน้าเนี่ยอาจจะต่ำหน่อยแต่เรามีตัวโปรไฟล์มาชดเชยแล้ว
โอ้ครับผมครับ
ครับส่วนตัวกลางนี่เป็นตัวแตกรากนะเร่งราก
อันนี้ก็สำคัญนะนี่
สำคัญมากตัวเร่งรากเพราะว่ารากของพืชก็เหมือนปากของคน
อื
ที่ใช้ในการกินอาหารเป็นหลัก
ม ครับผม
กระเป็นหลักเลยนะ
ครับ
ส่วนโพแทสเซียมตัว26นี่ช่วยในการทำให้ข้าวในใบตั้งแตกกอได้ดี นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มสะสมตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับด้วยสูตรสตรองโกร
ครับ ครับผม สตรองโกครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวอูเมสติม
อูเมสตรีมมีความสำคัญยังไงเฮีย
ตัวนี้กระตุ้นการสร้างฮอร์โมนตั้งต้นที่เขาเรียกว่า growth hormone ทุกชนิดเลย
นี่ครับ
นะกระตุ้นให้ข้าวเนี่ยกินปุ๋ยได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเป็นเท่าตัวเลยเป็นผงสีแดง
เป็นผ งสีแดงครับพี่น้องครับ
ครับตัวนี้สำคัญมากเป็นตัวกระตุ้นนะครับเป็นกระตุ้นเอนไซม์ทุกชนิดเลย
เฮียบอกว่าสำคัญมาก
นะ สำคัญที่สุดเลยตัวนี้นะฮะครับตัวนี้เลย
อ๋อครับผม
นะไปกระตุ้นให้ขยันกินกว่าเดิม
อ๋อครับผมครับครับ
ครับตัวนี้อูเมสตีมครับแล้วก็ตัวสุดท้าย พระเอกตลอดกาลอาวอนกาด
อาวอนการ์ดความสำคัญของตัวนี้คือ
ครับตัวนี้แก้น้ำกระด้างได้น้ำที่เกษตรกรเอามาฉีดอาจจะเป็นน้ำบ่อน้ำบึง
ครับ
นะครับซึ่งมีความกระด้างได้ทำให้ประสิทธิภาพยาลดลงแต่ถ้าใช้อาวอนกาดแล้วมันจะแก้ทำให้น้ำเนี่ยเหมาะต่อการผสมยาแล้วก็ฉีดพ่นยาประสิทธิภาพจะดีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือแก้น้ำกระด้างนะครับแล้วก็ทำให้ยาที่ผสมกันตั้งแต่2ตัวขึ้นไปนี่เข้าเนื้อกันได้ดีไม่แยกชั้น
ครับผม โอ้นี่
ครับอันนี้ 3ตัวใช่ไหม
ยาทั้งสองสามตัวนี่ ครับผม
จะต้องมีอาวอนกาดช่วยในการผสมทำให้
เป็นตัวเชื่อม
เป็นตัวเชื่อมให้ไม่แยกชั้นได้นะครับแล้วก็ทำให้ยาตัวนี้นี่เป็นยานวัตกรรมนำเข้าจากเยอรมันที่เหมาะกับการใช้ในโดรนโดยเฉพาะเลย
อื ม
นะแต่สามารถเอามาใช้ในเครื่องสะพายหลังแล้วก็ปั๊มลากสายหรือว่ารถฉีดพ่นยาได้
ครับผม
ครับแล้วข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับ ถ้าใช้อวอนกาดแล้วไม่ต้องใช้ยาจับใบอีกเลย
โอ
ตั้วนี้เป็นตัวแพร่กระจายความเร็วที่ซึมเข้ามาในต้นข้าวนี่ระดับวินาที
ครับผม โอ้ตัวนี้ใช่ไหมโอ้อวอนการ์ด
ซึ่งเร็วมาก ทำให้ประสิทธิภาพยาเพิ่มขึ้นถึงระดับ 30% ก็คืออาวอนกาด
นี่คือคุณสมบัติพิเศษของอวอนการ์ดนะครับเอา
ใช่ครับผมครับ
รวมแล้วชุดแรกคือมีชื่อว่า
โปรไฟล์สตรองโกร
โปรไฟล์สตองโกครับพี่น้องครับนี่เนาะครับผมเอาเฮียครับชุดต่อไปครับผม
นี่โปรไฟล์สตรองโกร ครับผมก็สำหรับชุดต่อไปนี่ก็เป็นช่วงของระยะที่2ของนาข้าวก็คือระยะข้าวตั้งท้องหรืออีสานเรียกว่าข้าวมัน
โอ้ ครับข้าวเป็นเหล็กในหรือเปล่าเขาเรียก
ข้าวมาน เริ่มถ้าการจะใส่ปุ๋ยในระยะนี้นี่เราจะใส่ปุ๋ยรับท้องหรือ
อืม
ช่วงของมานเล็กเหล็กใน
อืม
ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญมากๆ
เบื้องต้นนี่เราต้องหว่านปุ๋ยก่อน
อันดับแรกเลยเราต้องหว่านปุ๋ยหมักก่อนนะถ้าเป็นปุ๋ยดาวอากาศก็จะเป็นสูตร6
อืมครับ
4 10
โอ้ปุ๋ยสูตรรับรวง
สูตรรับรวง
จากดาวอากาศตราดาวอากาศของเรานะครับเนาะสูตรอะไรนะครับผม
ครับผม สูตร6 4 10
6 4 10ครับผม
ครับผมจะ
หว่านไปกี่วันครับเฮียถึงฉีดพ่นปุ๋ยน้ำและฮอร์โมนได้
ครับหลังจากหว่านแล้วประมาณ7วันถึง10วันก็เริ่มฉีดได้เลย
อืมครับผม
ครับอันนี้เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ตรงนี้นี่ให้เอาปุ๋ยรับท้องหรือปุ๋ยมานเป็นตัวตั้งนะถ้าหว่านปุ๋ยรับท้องหรือปุ๋ยมานเสร็จปุ๊บไม่เกิน7วันนี่ฉีดเลยครับ
อืมครับ
ครับหรือบางคนเรียกเหล็กมานเล็กเหล็กใน
ครับเอาสำหรับชุดนี้เป็นยังไงบ้างครับเฮียครับผม
ครับชุดนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ
ครับ
ซิโก้เคสตรองโกร
ซิโก้เคสตองโกครับผม
ใช่ครับผม
ซิโก้เคสตองโกนะครับ
ครับ
ได้กระเป๋าเช่นกันใช่ไหมครับเฮียครับนี่
ครับอันนี้ได้กระเป๋าเหมือนเดิมเหมือนชุดโปรไฟล์สต้รองโกรเลยเราจะทำมาเป็นเซตเพื่อง่ายต่อการจดจำ
โอ ครับผมครับ โอ
เกษต้รกรจะได้จำว่า
ครับ
นี่จะเป็นชุดรับท้องนะ ชุดแตกรากแตกกอนะ
อ๋อครับผมครับ
อะไรประมาณนั้นนะครับ ครับก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ชุดนี้เรียกรวมกันว่าซิโก้เคสตรองโกร
ซิโก้เคสตองโก
ใช่ครับผม
สตองโกเหมือนกันเนาะเอามีตัวไหนบ้างครับเฮีย
ครับ มาดูว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับตัวแรกเลยประกอบด้วยซิโก้เค
ซิโก้เคครับ
สำคัญมากเลยตอนนี้เกษตรกรจะมาเล่าให้ฟังตลอดมาบ่นให้ฟังตลอดทำอย่างไรข้าวจะออกรวงพร้อมๆกัน
อืมครับ
หรืออากาศหนาวออกรวงไม่สุดทำยังไงบ้าง
ครับ
ครับนี่คือจากตัวนี้เลยซิโก้เค
ซิโก้เค
นี่แหละครับที่
คุณสมบัติยังไงนะครับเฮีย
กระตุ้นให้ข้าวเนี่ยออกรวงมาพร้อมๆกันพรึบเลย
อืมครับ
ครับมาพร้อมๆกันเลยหรือว่าอย่างข้าวบางสายพันธุ์อย่างเช่นพิษณุโลกนะครับมันแตกกอเสร็จมันจะออกรวงไม่พร้อมกัน
ครับ
มันจะทยอยออกเฉพาะต้นแกนเสร็จแล้วก็มากอก็ค่อยๆทยอยออกทยอยออก
ครับผม
ทำให้บางรวงแก่บางช่อรวงแก่บางรวงนี่ยังเม็ดเขียวอยู่
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นซิโก้เคนี่จะทำให้ข้าวเนี่ยออกรวงมาพร้อมๆกันเลย
ครับผม
หรือในช่วงหน้าหนาวนะครับที่ข้าวออกรวงไม่สุด
ครับ
ซิโก้เคนี่จะกระตุ้นไม่ออกรวงให้สุดเลย
อืม
นะครับนี่คือซิโก้เค
ซิโก้เคครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผม ครับตัวที่สองนี่ก็คือตัวสตรองโกร
อ้าวก็เหมือนกัน
ยังเป็นสูตรเดิมอยู่ตัวนี้ใช้ตลอดทุกฤดูกาลได้ทุกช่วงอายุของข้าว
เออ ครับผม ครับ
สูตร4 24 26 ช่วงนี้เราจะเริ่มสะสมแป้ง
ครับผม อ
ก็เหมือนคนที่ท้องนะ
ืม ครับผม
เราจะต้องบำรุงด้วยข้าวด้วยแป้งด้วยอาหารเสริมทุกอย่างให้ครบเซตเลย
ครับผม
นะครับด้วย สูตรสตรองโกร4 24 26 เป็นตัวสะสมแป้งและเร่งการ
ครับผม
รากโดยเฉพาะเลย นะตัวนี้คือสตรองโกร
ครับผม
ครับผมส่วนตัวที่3นะครับ ตัวที่3ก็ยังเป็นอูเม่อยู่เหมือนเดิม
อูเม่สตรีมครับผม
ครับตัวกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนตั้งต้นหรือที่เรียกว่า growth hormone
ครับผม
นะ growth hormone แล้วก็ตัวสุดท้ายพระเอกตลอดกาลนะครับ อาวอนกาดนะฮะสี่คุณสมบัติหลักนะที่ช่วยทำให้
ที่
ประสิทธิภาพของยานี้ดีขึ้นก็คือเป็นตัวแก้น้ำกระด้าง
ครับ ครับที่เรากล่าวไปเบื้องต้นนะครับเนาะ
ครับ ครับผมนั่นคืออาวอนกาด
อ้าวนี่ก็คือ นี่คือชุดที่2ครับเฮียอ้าวต่อไปชุดสุดท้ายครับเฮีย
ชุดสุดท้ายนะครับจะเป็นชุดตูเร่สตรองโกรสำคัญที่สุดเลย
อ๋อตูเร่สตองโกสตองโกเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ย
ดู เหมือนกันตัวเดิมเลย
แต่สิ่งที่แตกต่างคือ
ตูเร่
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 เอาเบื้องต้นได้กระเป๋าไหมเฮีย
ได้เหมือนเดิมนะแถบสีเหลืองนะจำไว้เลยนะครับระยะนี้ต้องเป็นแถบสีเหลือง
ครับผม อ๋อ ครับผม
นะครับตูเร่สตรองโกรสำคัญที่สุดเลยอีกในระยะหนึ่งนะครับ
ครับผม
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างตัวแรกเลยนะครับ ตูเร่นะตูเร่
อ๋อนี่ครับ
ต้องย้ำต้องเป็นฝาทองด้วย
อ๋อครับ
เพราะถ้าเป็นฝาสีอื่นนี่ไม่ใช่สูตรของไทยเจริญและแฮปปี้การเกษตร
อืม อ๋อครับ
นะครับต้องเป็นฝาทองอย่างเดียวนะครับใครบอกฝาสีอื่นนี่ไม่ใช่นะครับ
ครับ
ต้องเป็นตูเร่มาฉีดในช่วงระยะไหนมาฉีดในช่วงระยะสุดท้ายคือข้าวเป็นน้ำนม
เป็นน้ำนม
ข้าวกำลังเป็นน้ำนมหรือระยะหลังจากสลัดเกสรหมดแล้วนะครับ
ต้องสลัดเกสรก่อน
สลัดเกสรหรือเป็นน้ำนมนี่ฉีดเลย
อ้าวครับผม
ครับอันนี้คือตัวตูเร่นะครับ ตัวที่สองยังเป็นสตรองโกรเหมือนเดิม
สตรองโกครับผม
ตัวนี้ก็คือทำให้เพิ่มน้ำหนัก จากตัวแป้ง
ครับ
นะตัว26ตัวท้ายเลย
ครับตัวท้ายมีความสำคัญครับเอาหมากเอาผลครับพี่น้องครับนี่เนาะ
สอง เนี่ยตัวเร่งเต่งน้ำหนักเลยนะครับ
ครับผม
ส่วนตูเร่จะทำให้เต่งใสแล้วก็ตัวอูเม่นะเป็นตัวกระตุ้นการกินอาหารของพืชของข้าว
ครับยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายอาวอนกาดเหมือนเดิมครับพระเอกตลอดกาล
ครับผม ครับผม
นะด้วยอาวอนกาด
ครับผม
ครับนะเพราะฉะนั้นที่แตกต่างไปเลยคือจากตูเร่นะตูเร่มาที่ในระยะนี้ที่แตกต่างจากชุดสองชุดแรก
ครับ
แต่ชุดอื่นยังเป็นเหมือนเดิมเลย
ครับผม
นะครับรวมๆกันเรียกว่า ตูเร่สตรองโกร
ตูเร่สตองโกครับ
นะมีสโลแกนนะครับรวงสวยรวงใหญ่เมล็ดข้าวใส
อ๋อนี่สำหรับสโลแกนของตูเร่สตองโก
ครับ
อ้าวนะครับ
รวงสวยรวงใหญ่เมล็ดข้าวใส
ครับผม
ครับตัวนี้ครับตูเร่สตรองโกร
ตูเร่สตองโกครับพี่น้องครับพี่น้อง
ใช่ครับผมครับ
เอาเฮียสรุปนิดนึงนะครับว่าทั้ง3ชุดนี่ ตัวยาที่เหมือนกันนี่มันมีอะไรบ้าง แล้วก็ตัวยาที่แตกต่างกันนี่มันมีอะไรบ้างครับเฮีย
ครับ
เอาตัวที่เหมือนกันก่อนครับ
ยาที่เหมือนกันเลยจะมีอยู่3ตัวมีทุกช่วงวัยนะก็คือสตรองโกร
ครับ อืม
นะอูเมสตีมแล้วก็อาวอนการ์ด
โอ้มีเหมือน
จะมีครบทั้ง3ชุดเลย
เหมือนกันทุกชุดเนาะแต่ที่แตกต่างครับ
ครับผม ชุดแรกคือเราจะเร่งใบอย่างเดียวเลยเป็นหลักเลยนะ
เฮียเอาขึ้นเอาเริ่มจากชุดแรกครับผม
ชุดแรกเลยที่แตกต่างคือตัวโปรไฟล์
โปรไฟล์เนาะครับเนาะ
2800 เพราะเราเน้นเร่งใบเป็นหลักเลย
โอเค
ครับผมอันนี้ตัวเร่งใบ
ครับผม ครับ
ส่วนตัวที่สองเราจะทำให้ข้าวออกรวงพร้อมกันแล้วออกรวงสุดเลย
ครับ
นะซิโก้เค
ซิโก้เคครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผมเนี่ยทำให้ข้าวออกรวงสุด้แล้วออกพร้อมๆกัน
โอ นี่สีชมพูอองตองครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ ครับผม แล้วก็สุดท้ายตัวที่แตกต่างเลยคือตูเร่ฝาทอง
โอ้นี่ครับตูเร่ครับ
นะต้องเป็น ย้ำฝาทองตัวนี้ทำให้เมล็ดข้าวเต่งใส นะครับทำให้เมล็ดข้าวนี่เต่งใสเลยตัวนี้นะครับ
ครับผม
ด้วยตูเร่ ฝาทอง
ครับผม
ครับเนี่ยที่แตกต่างนอกนั้นเหมือนกันหมดเลย
ครับผมเอานี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนทั้ง3ชุดของเราครับผมสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับอยากจะได้ทำไงครับเฮียครับผม
ครับสำหรับเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องชาวนานะครับที่สนใจจะเอาตัวชุดโปรไฟล์สตรองโกร
ครับ
ซิโก้เคสตรองโกรและตูเร่สตรองโกรไปฉีดพ่นนะครับก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยและก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook ออนไลน์ ID แล้วก็ TikTok
ครับผม
นะครับแล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมเอาครับพี่น้องครับนี่ทั้งหมด3ชุดครับผมโปรไฟล์สตรองโก ซิโก้เคสตรองโกและก็ตูเร่สตรองโกนะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับสำหรับพ่อพี่น้องป้องปายผู้ที่อยากสิได้นะครับไปฉีดพ่นนะครับในหน้าเขาหน้าปังของพี่น้องป้องปายนะครับ ทุกช่วงอายุของข้าวนะครับ 0899428684 และ 0650495999 นะครับผมประสานกันมากกันแล้ว ประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับเฮียอุดนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม